สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลนะคะ วันนี้ยายวันก็เอาลวดลายลีลาสเต็ปของระเบียบวาทะศิลป์นะคะ ตอนเปิดวงเนาะ น้องต้าวหยองก็ได้ไปออกรายการตีสิบพร้อมคุณพ่อ ของคุณวิทยวัฒน์นะคะ แล้วก็ได้เต้นโชว์นะคะ สมแล้วนะคะที่เป็น หมอลำดาราหมอลำแนวหน้านะคะ ยังไงก็เข้าฝาก ไปชมดูคลิปน้องด้วยนะคะ